สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Balance Life by Lek นะคะ วันนี้เล็กจะมาพูดถึง 10 สิ่งที่เราควรทำก่อนนอน และอีก 10 สิ่งที่เราไม่ควรทำนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือการอาบน้ำอุ่นค่ะ แต่ว่าเราไม่ควรจะอาบน้ำ ดึกเกินไปนะคะ เพราะว่าอาบดึกเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยตื่นตัวนะคะ ก็จะนอนไม่หลับได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าการอาบน้ำดึกหรือนอนดึกจะทำให้ม้ามเย็นนะคะ ม้ามเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับตับนะคะ คือเล็กเองเนี่ยแต่ก่อนเล็กจะเป็นคนที่ชอบนวดเท้านะคะ แล้วเวลานวดจุดที่เป็นเส้นด้านข้างด้านในของน่องค่ะ เล็กก็จะเจ็บทุกครั้งเลย หมอนวดเขาก็จะบอกว่าเนี่ยม้ามเย็นนอนดึกหรือว่าอาบน้ำดึกหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ก่อนนั้นนะคะเล็กก็มักจะแบบว่าอาบน้ำก่อนนอน คือสมมุติว่านอน4ทุ่ม เล็กก็จะอาบน้ำแบบ3ทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็อาบน้ำอุ่นเนี่ยก็อาจจะดูว่าไม่อาจจะไม่ต้องอุ่นมาก เพราะว่าอย่างเล็กเป็นคนผิวแห้งมากนะคะ เล็กก็จะอาบน้ำอุ่นก็คือว่าแค่ไม่เย็นนะคะ เพราะว่าถ้าอาบน้ำเย็นมันก็จะทำให้เราเนี่ยตื่นตัวนะคะ ก็อาจจะทำให้นอนไม่หลับก็ได้นะคะ แล้วก็ข้อ2นะคะ ก็คือลดความกังวลโดยการที่เราก็ จะมาทบทวนกันว่าวันเนี้ยเราทำอะไรไปแล้วบ้าง ทำอะไรแล้วสำเร็จไปแล้วบ้างนะคะ แล้วก็ข้อ3นะคะ ก็คือจดบันทึกสิ่งที่เราจะต้องทำในวันพรุ่งนี้ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเราจะลืมทำอะไรนะคะ แล้วก็อย่างของผู้หญิงนะคะ เราก็อาจจะเตรียมเสื้อผ้า เตรียม prop เตรียมสร้อย เตรียมตุ้มหูอะไรที่จะเข้าเซตกันสำหรับพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าเราตื่นมาเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องกังวลแบบว่าหาของไม่เจออะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เราคลายความกังวลได้ ทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่4นะคะ ก็คือการออกกำลังกายเบาๆ โดยเน้นการยืดเส้นยืดสายอะค่ะ อย่างเช่นโยคะท่าง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราทำงานมาทั้งวันอาจจะมีความปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอาจจะแบบว่ามีความ เมื่อยอะไรเงี้ย เราก็ยืดเส้นยืดสายก่อนนอนก็จะเป็นการดีนะคะ แล้วอย่างที่4 อย่างที่5นะคะ ก็คือการดื่มน้ำอุ่นสัก1แก้วก่อนนอนนะคะ แล้วก็ถ้าอันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นอกจากทำให้นอนหลับสบายแล้วเนี่ย จะมีผลดีกับตาด้วยนะคะ ก็คือดื่มน้ำอุ่นที่อุ่นจัดนิดนึง แล้วก็คือจิบไปเป่าไปนะคะ ให้ไอน้ำเนี่ยมีการระเหย แล้วก็ระเหยเข้าไปที่ดวงตาของเราอะค่ะ เขาบอกว่าจะช่วยให้ตาเราไม่แห้งหลังจากที่เราตื่นนอนนะคะ ก็เหมาะมากเลยสำหรับเล็ก เล็กก็มีภาวะตาแห้งแล้วนะคะ เพราะว่าเล็กทานยาพวก ยากดภูมิเยอะ หรือว่าคนที่อายุเยอะขึ้น หรือใช้คอมพิวเตอร์มากขึ้น ตาก็จะแห้งอะค่ะ ก็จะช่วยเรื่องตาแห้งได้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาการนอนหลับยากนอนไม่หลับนะคะ ก็ลองดื่มน้ำผึ้งอุ่นนะคะ ก่อนนอนก็จะช่วยทำให้หลับดีขึ้นนะคะ จะใช้น้ำผึ้งสัก 1-2 ช้อนชานะคะ แล้วก็ผสมน้ำนะคะ น้ำอุ่นไม่ต้องอุ่นมากนะคะ ก็อย่าลืมเรื่องน้ำผึ้งแท้นะคะ อาจจะใช้พวกน้ำผึ้งเวชพงษ์ น้ำผึ้งดอยคำที่เรามั่นใจว่าเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ แล้วก็อย่างถัดไปนะคะ ก็คืออาจจะแช่เท้าในน้ำอุ่นสัก 10 หรือ 15 นาทีนะคะ ก็จะผ่อนคลายนะคะ ทำให้หลับดีขึ้นนะคะ แล้วก็การยกเท้าสูงค่ะ คือยกเท้าแบบว่า พิงกับผนังนะคะ สัก 20 นาทีนะคะ จะมีประโยชน์หลายอย่างมากเลยเกี่ยวกับการไหลเวียนของโลหิต เพราะว่าเรายืนเนี่ยเท้าเราจะอยู่ต่ำตลอดเวลานะคะ แล้วก็ยังช่วยคลายความเครียดด้วย ทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ แล้วตอนที่เรายกเท้าสูง 20 นาที เราอาจจะทำสมาธิไปด้วย ยิ่งทำให้เราหลับดีขึ้นนะคะ แล้วข้อต่อไปอาจจะเลือกอ่านหนังสือที่ ทำให้เราจิตใจสงบขึ้นนะคะ อย่างเช่นหนังสือธรรมะก็ได้นะคะ หรือหนังสืออะไรที่อ่านแล้วสบายใจ อ่านแล้วจิตใจสงบอะค่ะ หรือว่าสวดมนต์นั่งสมาธิก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ เวลาจะนอนก็ปิดไฟให้สนิท เพราะว่าพอเราปิดไฟมืดนะคะ ร่างกายจะได้หลั่งเมลาโทนินทำให้เราหลับได้นะคะ แล้วอันสุดท้ายเนี่ยก็แถมสำหรับคนที่กำลัง เป็นโรคกระเพาะอยู่นะคะ กระเพาะอาหารอักเสบนะคะ อันนี้ตัวเล็กเองเนี่ยก็เคย มีโรค กระเพาะอาหารอักเสบบ้าง แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่อักเสบมากๆ ที่จำได้ว่าเคยเล่าให้ฟังว่าจนต้องส่องกล้องอะค่ะ วันนั้นเนี่ยคือช่วงนั้นคือนอนหลับยากมาก คือทานอาหาร ทานยานะคะ ที่คุณหมอสั่งแล้วทั้งยาลดกรด ยาก่อนอาหาร ยาหลังอาหาร แต่ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะตื่นกลางดึก เพราะว่าจะแสบท้องมาก เพราะว่า กระเพาะอาหารเนี่ยอักเสบมากนะคะ ทีเนี้ยก็มีคนแนะนำให้ทานข้าวต้มนะคะ ถ้วยหนึ่งก่อนนอนสัก 2 ชั่วโมงนะคะ ก็ปรากฏว่าทานแล้วนอนหลับสบายมากเลย ก็คือทานอยู่ประมาณสัปดาห์หนึ่งอะค่ะ อาการก็หายเลยนะคะ ก็คือเล็กก็จะทานถ้วยประมาณเท่านี้นะคะ ประมาณถ้วยนี้ เหมือนกับถ้วยประมาณที่เวลาเราไปทานสุกี้ MK อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะต้มข้าวต้มก็คือจะใช้ข้าวต้มสัก1กำมือนะคะ แล้วก็เน้นว่าควรจะเป็นข้าวใหม่นะคะ เพราะว่าข้าวใหม่เนี่ยเขาจะมียาง คือสิ่งที่ไปเคลือบกระเพาะทำให้เราไม่แสบท้องอะค่ะ ก็คือยางของข้าวนะคะ มีประโยชน์มากๆ ก็จะต้ม คืออยากจะบอกว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ทานข้าวต้มนะคะ อาจจะไม่รู้ว่าจะต้มยังไงให้มันได้ผลดีอะนะคะ ก็คือข้าว1กำมือแล้วก็ใส่น้ำสักประมาณชามอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ไฟแรงก่อน พอเดือดแล้วก็หรี่เป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็คอยดูนะคะ ก็ต้องสังเกตว่าเม็ดข้าวเริ่มแตก พอเม็ดข้าวเริ่มแตกเนี่ยแสดงว่าอีกไม่นานนะคะ ไม่เกิน5นาทีเนี่ยก็จะใช้ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าน้ำเขางวดเกินไปเราก็ค่อยๆเติมน้ำนะคะ ต้มให้ได้ปริมาณน้ำกับข้าวเนี่ยเท่าๆกันนะคะ ไม่ได้ต้องเน้นข้าวเยอะนะคะ เราเน้นเพราะว่าพอเราต้มแล้วยางข้าวก็จะออกมาอยู่ในน้ำนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจะเน้นตรงน้ำข้าวมากกว่า แล้วพอเม็ดข้าวแตกนะคะ เราต้องเริ่มสังเกตว่าน้ำจากใสๆเนี่ยน้ำจะต้องขุ่นแบบนี้นะคะ จะต้องเป็นน้ำสีขุ่นนะคะ ขุ่นแบบว่ามองเห็นไหมคะ นะคะ จะต้องขุ่นๆแบบนี้นะคะ ถ้าน้ำยังเป็นใสๆนี่ยางข้าวยังไม่ออกนะคะ ทานก็จะไม่ได้ผลนะคะ แล้วก็สังเกตว่าจุดที่ดีที่สุดนะคะ ยางข้าวน้ำจะเป็นฝาขึ้นมาอันนั้นนะคือใช้ได้เลยนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยแล้วก็ รอทานตอนอุ่นๆนะคะ สมมุติว่าเรานอน4ทุ่ม เราอาจจะทานสักตอน2ทุ่มหรือ2ทุ่มครึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าทานแค่เนี้ย เรียกว่าไม่เกินชั่วโมงหนึ่งก็ย่อยหมดแล้วนะคะ ก็จะสบายท้องมากเลยนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะใส่เกลือปลายช้อนชานิดนึง แต่เล็กไม่ได้ใส่นะคะ เล็กก็ทานจืดๆ ได้ผลดีมากๆนะคะ เพราะว่าครั้งนั้นเนี่ย คือไม่เคยเป็นหนักขนาดนั้น ปกติเวลากระเพาะอาหารอักเสบ ทานยา 2-3 วันก็จะดีขึ้น แต่ครั้งนั้นเนี่ยสัปดาห์หนึ่งผ่านไปก็คือยังแบบแย่มากนะคะ จนมาทานน้ำข้าวต้มก่อนนอนวันละถ้วยแบบนี้นะคะ ก็อาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น 10 สิ่งที่ไม่ควรทำก่อนนอนนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือไม่ควรออกกำลังกายหนักๆก่อนนอนนะคะ แน่นอนการออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องดีทำให้เรานอนหลับดี แต่ว่าควรจะออกกำลังกายตอน ตอนเช้าตอนกลางวันตอนบ่ายหรือตอนเย็นก็สัก 3 ชั่วโมงก่อนเข้านอนอย่างแบบไม่ควรจะมาแบบออกกำลังกายหนักๆตอน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะค่ะเพราะว่าเราจะหลั่งสารเอนโดรฟินแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยสดชื่นทำให้เรา alert นะคะเราก็จะไม่หลับเราก็จะสดชื่นตื่นตัวนะคะแล้วก็2นะคะไม่ควรอาบน้ำดึก แล้วก็ไม่ควรอาบน้ำเย็นเพราะว่ามันจะทำให้เราตื่นนะคะแต่บางครั้งเราอาจจะมีธุระ กลับมาบ้านช้าเราอาจจะจำเป็นต้องอาบน้ำดึกอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกอาบน้ำอุ่นนะคะแต่ว่าไม่ควรจะทำเป็นประจำถ้าให้ดีถ้าชีวิตประจำวันนะคะก็ไม่ควรจะอาบน้ำเกิน2 ทุ่มนะคะจะดีกับเรื่องการนอนด้วยดีกับ อวัยวะภายในระบบข้างในของเราด้วยนะคะแล้วก็ข้อ3นะคะก็ไม่ควรทานอาหารเย็นหรืออาหารมื้อดึกนะคะคืออาหารเย็นไม่ควรจะทานหนักอะค่ะแล้วก็อาหารเนี่ยควรจะทานก่อนนอนอย่างน้อย3ชั่วโมงนะคะเพื่อป้องกันโรคกรดไหลย้อนด้วยนะคะแล้วก็การทานอิ่มๆมากๆอะค่ะจะทำให้เรานอนไม่หลับนะคะเพราะว่า ร่างกายมันยังต้องใช้พลังงานในการย่อยอาหารอยู่อะค่ะแล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ไม่ดื่มอาหารที่เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหลัง 4 โมงเย็นนะคะแต่ว่าบางคนอย่างเล็กเนี่ยเล็กเป็นคนที่นอนยากเล็กจะไม่ดื่มเลยหลังเที่ยงเล็กก็ไม่ดื่มแล้วนะคะคือเล็กเนี่ยเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นบินไปออสเตรเลียแล้วก็ไปทานอาหารที่ร้านอาหารฮ่องกงซึ่งร้านอาหารฮ่องกงเนี่ยชานมไข่มุกอร่อยมากคือชาเขาเข้มมากแล้วตอนนั้นน่ะเล็กไปทานตอนบ่าย 3อะค่ะ ปรากฏว่าคืนนั้นน่ะเล็กไม่หลับทั้งคืนเลยนะคะเพราะว่ามันคาเฟอีนมันเข้มข้นคือไม่ใช่เฉพาะกาแฟนะคะที่มีคาเฟอีนเยอะนะคะชาเขียวช็อกโกแลตก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าทานหลัง 4 โมงเย็นนะคะถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาการนอนแต่ถ้ามีปัญหาการนอนก็ ทานช่วงเช้าช่วงสายนะคะจะดีกว่านะคะแล้วก็ งดการนอนกลางวันเพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่าถ้าคุณนอนกลางวันนะคะคุณใช้ความง่วงไปแล้วนะคะกลางคืนคุณก็จะไม่หลับนะคะแล้วก็งดการใช้โทรศัพท์ มือถือดูโซเชียลการทำงานที่มีความเครียดนะคะเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยมีความเครียดตื่นตัวการเล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยบางคนคิดว่าผ่อนคลายแต่จริงๆแล้วมันมีความเครียดอยู่นะคะก็จะเป็นอุปสรรคในการนอนได้นะคะแล้วก็งดการอ่านหนังสือพวกระทึกขวัญตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เรานอนไม่หลับเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อย่าดื่มน้ำมากเกินไปนะคะอาจจะดื่มแค่ครึ่งแก้วหรือ1แก้วนะคะโดยเฉพาะคนที่ถ้านอนหลับไม่สนิทนะคะคือพอเรานอนหลับไม่สนิท ไตเราก็จะไม่หยุดกรองน้ำ เราก็จะต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำบ่อยๆ แต่ถ้าบางคนที่เขาไม่มีปัญหานะคะ เขานอนหลับลึก ก็สามารถนอน ดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งก่อนนอนก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มันจะต้องมีการปรับให้เข้ากับตัวเราด้วยนะคะ อันที่เล็กเล่ามาก็ปรับกันดูนะคะ แล้วก็ ไม่ควรอย่างคุณผู้หญิงอะค่ะ ไม่ควรใส่ชุดชั้นในนอนนะคะ โดยเฉพาะคนที่อย่างคนที่หน้าอก ไม่ใหญ่อะค่ะ ไม่ต้องใส่เลยก็ได้ แต่ถ้าคนหน้าอกใหญ่อาจจะกลัวแบบว่า หน้าอกจะหย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเลือกบราที่ใส่สบายๆ อย่างแบบที่มีโครงเนี่ยงดเลยนะคะ ควรจะเลือกบราที่ไม่มีโครงนะคะ แล้วก็อาจจะใส่ไซส์ที่ใหญ่กว่าปกตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเล็กเนี่ย เล็กจะแนะนำคือเล็กใช้ยี่ห้อนี้แล้วเล็กชอบมากนะคะ ก็คือยี่ห้อ บีมีนะคะ เป็นของวาโก้นะคะ เขาจะเป็น บริษัทในเครือวาโก้ เขาจะไม่มีโครงเลยนะคะ แล้วก็ เล็กใส่ออกกำลังกายด้วยนะคะ ก็ใส่สบายมาก คือใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่อะค่ะ แล้วก็เล็กจะเลือกไซส์ใหญ่กว่า ที่ใส่ออกกำลังกาย1ไซส์นะคะ แล้วก็ มันสบายมากอะค่ะ แล้วก็ สำหรับคนที่อาจจะไม่ชิน บางคนอาจจะไม่ชินกับการแบบ no bra นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองเลือกดู บางคนอาจจะใช้แบบว่า บางคนก็จะใช้ ชุดชั้นในตัวที่แบบเก่าๆหน่อย ยางแบบยืดๆแล้วอะไรเงี้ย แต่ต้องเน้นว่าต้องไม่มีโครงนะคะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงกับมะเร็งเต้านมด้วยนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้ ไม่ควรสระผม ก่อนนอนนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องการนอนเท่าไหร่ แต่จะมีผลก็คือว่า จะทำให้เราเนี่ย มีเป็นเชื้อราที่หนังศีรษะได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป่า แต่บางครั้งการเป่าเนี่ยข้างนอกด้านนอกมันอาจจะแห้งแล้วอะค่ะ แต่ในหนังศีรษะมันอาจจะยังแห้งไม่สนิทนะคะ ก็ทำบ่อยๆประจำเนี่ยจะเป็นเชื้อราที่หนังศีรษะได้นะคะ จะทำให้ผมร่วงได้นะคะ แล้วก็บางคนโชคร้ายอะค่ะ เชื้อราเนี่ยมันเข้าไปสู่สมองนะคะ อาจจะเป็นเชื้อราในสมองได้ด้วยนะคะ อันตรายมากๆ บางคนเนี่ยชอบแบบว่า เล็กก็เคยอะค่ะ ตอนเด็กๆเหมือนเคยสระผม ใกล้เวลานอนแล้วนอนแล้วอุ๊ยหัวเย็นสบายดีจังอะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีว่าคุณพ่อคุณแม่ห้ามไว้นะคะก็เลยไม่ได้ทำแล้วบางคนอาจจะชอบแบบนั้นอุ๊ยนอนแล้วหัวเย็นสบายแต่ว่าเชื้อราจะขึ้นนะคะคุณจะหัวล้านได้นะคะยังไงวันนี้นะคะเล็กก็ฝากไว้นะคะสำหรับ10เรื่องที่ควรทำก่อนนอนและ10สิ่งที่ไม่ควรทำก่อนนอนค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เล็กก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ Channel ของเล็กด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ